ชาวนาฟังด่วน พาณิชย์เคาะแล้วส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวด 9 รับสูงสุด 33,975 บาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรเป็นประจำกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ ส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่ 9 พาณิชย์เคาะจ่ายชดเชยครบทั้ง 5 ชนิด รอบเก็บเกี่ยววันที่ 28 ธันวาคม ถึง 3 มกราคม 2564 ข้าวเปลือกหอมมะลิยังได้รับส่วนต่างมากที่สุด นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปิดเผยว่า คณะอนุกรรมการได้อนุมัติ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่าง ประกันรายได้ข้าวงวดที่ 9 ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติจ่ายเงินส่วนต่าง ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 จำนวน 5 ชนิด คือ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี และข้าวเปลือกเหนียว ซึ่งเป็นการจ่ายชดเชย 9 งวดติดต่อกัน เพราะทุกชนิดยังมีราคาต่ำกว่าราคาประกัน สำหรับผลการพิจารณาราคาตลาดปัจจุบัน กับราคาที่ประกันรายได้มีดังต่อไปนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ตันละ 12,573.20 บาท มีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ 2,426.80 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาอยู่ที่ตันละ 11,993.73 บาท มีส่วนต่างตันละ 2,006.27 บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ตันละ 9,442.99 บาท มีส่วนต่างตันละ 557.01 บาท ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีราคาอยู่ที่ตันละ 1830.42 บาท มีส่วนต่างตันละ 169.58 บาท ข้าวเปลือกเหนียวราคาอยู่ที่ตันละ 11,503.71 บาท มีส่วนต่างตันละ 496.29 บาท สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ประกันราคาข้าวเปลือก 5 ชนิด ได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท ไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาท ไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท ไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาท ไม่เกิน 25 ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาท ไม่เกิน 16 ตัน ทั้งนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะได้รับเงินส่วนต่างสำหรับงวดที่ 9 ดังต่อไปนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิรับส่วนต่างสูงสุด 33,975.20 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ รับส่วนต่างสูงสุด 32,100.32 บาท ข้าวเปลือกเจ้าได้รับส่วนต่างสูงสุด 16,710.30 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีได้รับส่วนต่างสูงสุด 4,239.50 บาท และข้าวเปลือกเหนียวได้รับส่วนต่างสูงสุดอยู่ที่ 7,940.64 บาท โดยประเมินว่าในการจ่ายชดเชยงวดต่อไป จะมีข้าวบางชนิดที่ไม่ต้องชดเชย อย่างไรก็ตาม ราคาข้าวทุกชนิดปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะผลผลิตข้าวออกสู่ตลาดใกล้จะหมดแล้ว และยังได้รับผลดีจากมาตรการเสริมเพื่อชะลอผลผลิตข้าวเข้าสู่ตลาดอาทิ โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ให้ค่าฝากเก็บตันละ 15,000 บาท เป้าหมาย 1.5 ล้านตัน โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร สหกรณ์เสียดอกเบี้ยร้อยละ 1 เป้าหมาย 1.5 ล้านตัน และโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าว ในการเก็บสต็อกชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการร้อยละ 3 เป้าหมาย 4 ล้านตัน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่ 9 นะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน โชคดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไปสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ